สวัสดีครับมื้อนี้หมอรวยพามาตามในทางของแม่ปูนานะครับเพิ่นว่าเลขของเพิ่นในงวดก่อนเข้าสามตัวต้นแล้วก็ สองตัวบนล่างนะครับ สำหรับแม่ปูนาเลขเพื่อนบ้านฟังลาวนะครับงวดนี้ก็มาแบ่งปันหมอรวยเป็นครั้งแรกในทางช่องนะครับก็เลยอยากลอง ติดตามเอามาฝากพี่ฝากน้องเบิ่งนะครับแม่นความเพิ่นว่าบ่ก็ลองสังเกตไปนำกันนะครับ ว่าเพิ่นให้แม่นคือเพิ่นเว้าบ่นะครับ ไปรับชมรับฟังกันครับ อ่าสวัสดีครับอาจารย์พรครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีจ้า
มื้อนี้มาสองช่องนะครับ กับแม่ตุ๋ยรวยละวันเนาะ
ค่ะ
กับกับหมอรวยช่วยได้นะครับกับเป็นสองช่องทาง
จ้า
ครับพอดีแม่พรโทรมาหาหมอรวยว่า เอออยากให้แนวทางนะครับทางช่องว่าเรียกเขาดีนะครับงวดก่อน ล่าสุดนี่เขาแบบไรครับล่าสุดเนี่ย
ล่าสุดนี่เข้าคู่ศูนย์เจ็ดกับหนึ่งศูนย์จ้า
อืมคือว่ามีสามตัวตัวนั่นบ่ครับ
แล้วก็แล้วก็โต๊ด จ้าโต๊ดศูนย์หนึ่งเจ็ดกับ เจ็ดหนึ่งศูนย์
ครับผมเฮ็ดมาโดนหรือเปล่าครับ ผมเฮ็ดเอ่อเกี่ยวกับลาวเนี่ย
อ่าโดนแล้วจ้า
อืม ก็ถือว่าเป็นอะไรครับ
กะ
ก็
กะเขาแน่หลุดแน่
เขาแน่รุนแน่เนาะ
แต่กะเขาเขาไร้ก็หลุดอยู่
โอ้สุดยอดเลยครับผมนั่นล่ะ
จ้า
ทางหมอรวยก็อยากได้จังซี่ล่ะเนาะมาแบ่งปันนะแม่ตุ้ย
ค่ะ
อืม เอฟ ซี ทางช่องก็มีแต่คนใจดีดอกเนาะนะครับคือว่าแม่ซื้อส่วนใหญ่บ่ค่อยได้ว่าให้ซื้อเอง
แต่ว่ากัน สิ หา คู่ อันใดก็จ้ะ
แต่เขาคือว่าซื้อเองบ่ค่อยบ่บ่ค่อยได้ครับแม่นบ่
ซื้อได้บาทหนึ่ง
อืมเป็นน้ำมัน เฮาเห็นเลขเนาะเห็นเลขก็ว่าก็ว่าอยู่ผู้
แม่น ซื้ออัน ซื้อเกินนั่นรุด
<laughs> เอาแบ่งปัน เอฟ ซี ก็ได้ดอก เอฟ ซี ชมมันเพิ่นบ่แรงน้ำใจเราทั้งช่องเนาะ
จ้ะ
ครับมาเลยกันยินดี ต้อนรับทุกท่านทุกอาจารย์เนาะที่ว่ามีความสามารถเนาะ
ค่ะ
ความสามารถในการคำนวณนะครับ หรือเห็นเลขเลขไทยหรือลาวก็ได้เนาะนะครับ
ค่ะ
ก็ยินดีเปิดรับเนาะนะครับทาง
จ้ะ
เอฟ ซี ทางช่องก็มีแต่ผู้ใจดี นะครับขั้นแรกก็ต้องเห็นผลงานก่อนนะแม่เนาะ
จ้ะจ้ะ
ไอ้เอฟ ซี เพิ่นเห็นผลงานเพิ่นก็ตั้งสิมั่นใจทางการลงทุนเฮาเด้นะครับ อันแรกๆใหม่ๆก็อาจจะมีผู้ซื้อนำดอกนะครับ ขั้นแรกเพิ่นก็สิเบิ่งไว้ก่อน
แม่นอยู่เขาเจ้าเขาเจ้าก็สิซ่อมเบิ่งก่อน
แม่นแม่ให้เป็นสั้นละแม่เนาะ
เป็นตะคือบ่น้ออะไรเนี่ย
ครับผมคือกันล่ะ เนาะหมอรวยกันได้หมอรวยก็จะได้ลงทุนนำมาไงกันได้หมอรวยก็ซ้อมเบิ่งก่อน <laughs> ว่าผู้ใดแม่นผู้ใดบ่แม่นเนาะนะครับ
จ้ะ
เฮาก็แม่ก็ว่าเออของของก็เขาดีอยู่นะครับก็อยากแบ่งปันทางช่องนี่ล่ะว่างหมอรวยกับแม่ตุ้ยให้เป็นสะพานบุญให้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
แม่ทางจังหวัดใดครับเนี่ย
แต่ว่าถ้า
คนจังหวัดใดครับ
ถ้า คนอุดรจ้ะ
โอ้อุดรเนาะก็ใกล้กันอยู่ครับ อืมพอจะหาเป็นเขยอุดรทางพุ่นอยู่
มีเมีย
<laughs> แต่ว่าอันพอดีอันตอนมีผู้อันดวงบ่ดี <laughs>
อันแต่ว่าถ้าถ้าบอกฉายาแน่นที่เคยหายไปนี่ก็สิมีคนรู้จักอยู่ดอก
ครับบอกว่าล่ะ
อ่าบอกก็ได้
ครับเอาสายยายังครับผม
อ่าปูนาจ้ะ
ปูน่าเนาะอาจารย์ปูน่านะเออง่ายครับผมคือมวล
จ้ะ
เนาะมาสั่นหมอรวยเปลี่ยนเป็นอาจารย์ปูน่าเนาะ
จ้ะ
เออนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเชิญนาได้เปลี่ยนให้เป็นอาจารย์ปูน่าเนาะ นะครับ ปูน่าอันอาจารย์ ปูน่านี่แต่เก่า เด่นไทยหรือเด่นลาวครับหลักๆเนี่ย
อืมก็ทั้งสองจ้ะแต่ว่าไทยเนี่ยสิหลายตัวแน่
โอ้ทั้งสอง โอ้ว่าเป็นหยังครับเดี๋ยวเขาขอตะวงให้เนาะ เดี๋ยว เอฟ ซีเรียกเอานะครับขอบคุณหลายๆที่แบ่งปัน
จ้ะ
นะครับเอาคุณแม่ครับ
งวดเมื่อกี้งวดเมื่อกี้ก็ไทยเก้าคู่ แต่ก็วงบ่ถือดอก
อืมว่าเป็นหยังครับ
แต่ก็ เข้าโต๊ด
โอ้เขาสามตัวป่ะครับ
สามหกห้านะ
แม่ก็สุดยอดนะครับผม อืมว่าเป็นหยังครับเพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นก็สิมีมักบ่คือกันเนาะ แต่ละคนมักบ่คือกันไหมครับก็อาจจะเรียกเอาเองเนาะ
จ้ะ
ครับผมเอาบัดนี้เฮาเริ่มเข้าล่างเฮาเลยนะครับเนาะขอบคุณหลายๆที่แบ่งปันเอาตัวใดครับผมมีวิ่งมีหยังบ่
อ่าวิ่งสองกับสามจ้ะ
ครับ
วิ่ง สอง
บนล่างบ่ครับ
จ้ะบนล่างแต่ว่าชุดนี้กันชุดนี้บนเน้นบนกันล่างจ้ะ
อ๋อ เน้นบนกันล่างนะครับเนาะ
จ้ะเพราะว่าแต่ละงวดเนี่ยมันเลขมันสิไปบนไปล่างจะสิแม้แต่ว่าเฮาสิ มีโตมีมีมีโตคัดเด่นว่า ชุดนี้มันสิไปบนหรือมันสิไปล่างจังซี่จ้ะ
ครับผม
อันนี้เน้นบนกันล่าง
ครับผมเน้นบนกันล่างเนาะมีตัวใดเนี่ยครับผม
จ้ะ ตัวสองสาม สองห้าสองหก
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับแป๊บหนึ่งพอดีมีสายเข้า อ่ะตอนนะครับเลขตัวไหนครับบอซาซานะครับ
สองสาม สองห้าสองหกจ้ะ
สองห้า
ครับผม
เจ็ด
แล้วก็สามสาม
หก
สามห้าสามหก
สามสาม สามห้า สามหก
จ้ะ
สามเนียนไหมครับสองตัว
จ้ะ
มีมีสามตัวจับไปปะครับ
แล้วก็ หลักร้อยเก้าหนึ่งสองหก
เอาลักร้อยเนาะ
เก้า
จ้ะ
เก้าหนึ่งสองหกอืม
เก้าหนึ่งสอง แล้วก็หกเนาะครับผม
จ้ะ
เก้า
เน้นไปที่เก้าเก้าหนึ่งจ้ะ
แล้วก็
เงินเก่าคนหนึ่งนะครับเนาะ
หนึ่ง สอง
จ้ะ
แล้วก็หก
ครับ
สามตัวนี้จับให้
ร้อย
สี่ชุดเนาะจ้ะ
ครับผม
อ่าเก้าสองสาม เก้าห้าสาม
เก้าสองสามเก้าห้าสาม
หนึ่งสองสาม
เก้า สองสาม
กับหนึ่งห้าสามจ้ะ จ้ะ
ครับผมเนาะ
สองตัวนั้นวงกลมไปที่สองสามก็ ห้าสาม ที่จริงที่จริงเลขหามันสิมาอยู่หลักสิบแต่จ้ะแต่ว่า
ครับผม อืม
แต่ว่าตามรูปแบบเขียนมันเป็นเป็นสามหาไหมจ้ะ
ครับครับซื้อเลขบ่กลับอยังซื้อนะครับ
แต่ว่า จะจะซื้อกลับเอา
แม่นครับหมอรวยซื้อสโลแกนหมอรวยซื้อเลขไม่กลับอย่าซื้อนะครับเสียดายเงิน <laughs> นะครับเพราะว่า
จ้ะ นั่นละวงกลมสองสามกับสามห้า
ครับผม
แล้วก็สามตัวนี่ อ่าเก้าจ้ะเก้าสองสามเก้าห้าสาม
ครับผมเนาะ หมอรวยโชว์เลยได้นะครับอืม
จ้ะ
ก็ตามนี้เนาะเดี๋ยวขอทวนนะครับเด้อนะครับคุณแม่
จ้ะ
ครับ อ่าเลขวิ่งนะครับให้มาสองกับสามนะครับ
จ้ะ
เน้นชุดบนล่องลางนะครับเนาะ
จ้ะ
ครับให้มาสองสาม สองห้าสองหก สามสามสามห้าสามหกนะครับ
จ้ะ
ส่วนหลักร้อยที่ให้มานะครับมีเก้ามีหนึ่งมีสองมีหกนะครับให้เด่นเก้ากับเด่นหนึ่งนะครับเนาะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ส่วนเลขสามตัวก็สิมีเก้าสองสามเก้าห้าสามหนึ่งสองสามหนึ่งห้าสามถูกต้องไหมครับ
จ้ะถูกต้องจ้ะ
ถูกต้องนะครับเนาะก็ถือว่า ให้มาหลายตัวเนาะนะครับก็มีเลข วงให้พร้อมนะครับก็สิซื้อง่ายสำหรับผู้ทุนหน่อยนะครับเนาะ อืมผู้ทุนหลายเห็นต่างก็ซื้อตาม ตัวที่บ่ได้วงก็ได้เนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ
นะครับ อาจารย์ปูน่าเนาะ
ก็ ก็สิว่าให้กันล่างเนี่ยเพราะว่างวดเมื่อกี้มันก็ไปล่างนำจ้ะ
แม่นครับ
คือหลักร้อยเนี่ยมันสิกอดข้อกันมา
อืมครับผม
หลักร้อยงวดที่แล้วมันศูนย์เจ็ด เก้าอีหยังนี่แหละเก้าสี่ ศูนย์เจ็ดมันกอดข้อกันมาล่าง
ครับส่วนใหญ่หลักร้อยแม่นปะครับหลักร้อย
หลักร้อยนี่ เจ็ดงวดแล้วจ้ะ
อืมสุดยอดเลยครับผมนะครับก็ ถือว่าเปิดตัวในช่องวันนี้ขอให้ปังนะครับเด้อนะครับให้รวยยกช่องเด้อนะครับอืม
จ้ะ
หมอรวยก็ยินดีนะครับเป็นสมาชิกอีกผู้หนึ่งเนาะกับอาจารย์นะครับว่าให้
จ้ะ
ทางช่องก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับที่แบ่งปันเนาะ ให้ เอฟ ซี ทางช่องโชคดีก็จะบ่ลืมบุญคุณลูกคุณเนาะ นะครับส่วนนี้ทางช่องเขาก็มีแต่ผู้ใจดีนะครับ
จ้ะ เออเอาเอาเลขสี่ตัวน้ำจักชุดเนี่ยจ้ะ
ชี้ตัวแม่ผมก็เตรียมแล้ว
จ้ะ
<laughs> เอาแม่บอกมาก็ได้ตัวใด
ให้ว่าว่าซื่อๆก็ได้
ครับผม
อ่าสามเก้าห้าสาม
สามเก้าห้าสามนะครับ
ไม่ใช่เลย
จ้ะ
สามเก้าห้าสาม
อืมอืมอืม
นะครับผมพอดีกระดาษเล่มน้อยของผม
อืม
จ้ะจ้ะ
<laughs> นะครับว่าเป็นเดี๋ยวขึ้นในหน้าจอให้ครับอืมนะครับ ขอขอบคุณหลายๆเด้อนะครับก็อยู่ทางอุดรเนาะทั้ง
จ้ะ
ฝนดีป่ะครับทั้งคุณ
ตกคู่มืออันนี้ก็ตกอยู่นี่จ้ะ
โอ้ตกอยู่เนาะนะครับทั้งหมอรวยว่าปันใดนะครับ ของผมทั้งกาสินผมทั้งอันร้อยทั้งไอ้หวยเมฆครับผม เคยมาปะครับทั้งพี่
เคยผ่านไปเรื่อยอยู่เพราะว่าบ้านแฟนอยู่อั่นกาฬสินธุ์นะ
ครับทั้ง โอ้บ้านแพงกาฬสินธุ์มาครับ
ก็
อำเภอใดครับผม
ผ่านไปผ่านมาอยู่นี่ล่ะ
วันแฟนอำเภอใดครับ
ย่านตลาดจ้ะ
โอ้พี่น้องบ้านกันเดียวกันแวะมากินข้าวบ้านหมอรวยน้ำเด้อบัลลัง <laughs> ผ่านผ่านเดียวทางผ่านเดียวครับผม
จ้ะจ้ะ
อ่ะหมอรวยช่วยทางหนึ่งเด้อนะครับขอบคุณอาจารย์ปูน่าหลายๆนะครับตัวว่าเพิ่นก็บอกก็หมอรวยเพิ่นซื้ออา อาจารย์พรเนาะฉายาในวงการอาจารย์ปูน่าเด้อนะครับผู้ใดเคยติดตามก็
จ้ะ
จะพอรู้จักอยู่เนาะนะครับเนาะ
แต่ว่าปูนาคนจะรู้จักเยอะ
นะครับ ครับผมนะครับอืม ก็ถือว่าเพิ่นมีน้ำคิดน้ำใจมาแบ่งปันเนาะนะครับ เอฟ ซี ทางช่องเปรมักนะเพิ่นก็ ลงทุนก็ได้นะครับให้ท่านได้มั่นใจก็ ก็เอิ้นหยังแคปหน้าจอไปเบิ่งก่อนเนาะอาจารย์เนาะ
จ้ะ
ครับก็ขอให้โชคของมัน
จ้ะเบิ่งไปก่อนก็ได้
ครับผมนะครับบางทีให้
เลขก็ไม่เข้าไม่หลุดนั่นแหละบ่ได้บ่ได้แม่นคืออันนั้นเขาเจ้านะ
แม่นแม่นครับทุกคนคือกันล่ะครับมี
บ่ได้มั่นใจคือเขาเจ้านะ
มีเขาไม่หลุดเป็นเรื่องปกติครับ แต่ว่า
จ้ะ
ให้เฮาเบิ่งไว้เฮาก็สิมั่นใจเนาะเออเพิ่นจักงวดหลุดจังซี่นะสามงวดหลุดหรืองวดเว้นงวดจังซี่ก็สิพอรู้จักเนาะ
จ้ะ
เออพอรู้ซั่นเขาเจ้าก็สิเดาถูกว่าจังหวะใดคนซื้อจังหวะใดคนเล่นจังซี่นะครับ เนาะแต่ก็ว่ากับเขาการันตีบ่ได้ว่าเขาสูงงวดเนาะแม่เนาะ
แต่บ่ได้การันตีแบบนั้น
ครับผมแต่ว่าก็
<laughs>
ถือว่าก็ถือว่าเขาหลายก็หลุดเนาะ
จ้ะเข้าหลายกว่าหลุดอยู่
ครับ ครับผมก็ขอให้โชคให้มานนำคุณแม่ปูนาในงวดแรกในงวดนี้นะครับสามตัวแตกสองตัวแตกนะครับขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ
ค่ะ